ถ้าช่วงนี้คุณสังเกตว่าตัวเองเปลี่ยนไป มองโลกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ คลิปนี้จะเผย ห้า สัญญาณสำคัญที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ ว่าคุณกำลังก้าวสู่ความเป็นโสดาบันอย่างเงียบๆ โดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและผู้แสวงหาปัญญาทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ มีบางอย่างในตัวคุณเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงภายนอก แบบที่คนอื่นจะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆนะคะ แต่มันคือความรู้สึกภายในที่เหมือนเรากำลังตื่นขึ้นมา ท่ามกลางโลกใบเดิมที่เคยคุ้นเคย แต่กลับมองเห็นมันในมุมมองใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสุข ความทุกข์ที่เคยพุ่งพล่านรุนแรง กลับดูเหมือนจะสงบลง ความกังวลที่เคยกดทับหัวใจมานาน ก็ดูเหมือนจะเบาบางลงอย่างน่าประหลาดใจ คำถามที่เคยสับสนวุ่นวายในหัว ก็เริ่มมีคำตอบที่ชัดเจนขึ้นมาเอง ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่บางทีเราก็อธิบายให้ใครฟังไม่ได้ แต่ลึกๆแล้วเรารู้ว่าเราไม่เหมือนเดิม หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า โสดาบัน แล้วอาจจะนึกถึงภาพของพระอริยบุคคล ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ อยู่ในป่า อยู่ในวัด ห่างไกลจากชีวิตคนธรรมดาอย่างเราๆ แต่คุณรู้ไหมคะ ว่าแท้จริงแล้ว โสดาบันนั้น แปลว่า ผู้แรกถึงกระแส หรือผู้เข้าสู่กระแส ซึ่งกระแสในที่นี้ก็คือกระแสแห่งพระนิพพานนั่นเองค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางทางจิตวิญญาณที่แท้จริง เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในสังสารวัฏ เป็นการก้าวขาข้างหนึ่ง ข้ามฝั่งจากความมืดบอดของปุถุชน ไปสู่ความสว่างแห่งอริยชน และการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้เราไปบวช หรือต้องไปปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นในป่าเขาลำเนาไพรเสมอไปนะคะ เพราะสัญญาณของการตื่นนี้มันสามารถปรากฏขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ ในที่ทำงาน ในบ้าน ในความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง พระพุทธองค์ได้ทรงบรรยายคุณสมบัติของพระโสดาบันไว้อย่างชัดเจนว่า คือผู้ที่สามารถละสังโยชน์หรือกิเลสที่ผูกมัดจิตใจไว้กับความทุกข์ได้สามข้อแรกจากทั้งหมดสิบข้อ สังโยชน์สามข้อนี้เปรียบเสมือนโซ่ตรวนเส้นใหญ่ที่สุดที่ล่ามเราไว้กับความไม่รู้และการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ สังโยชน์สามข้อนั้นได้แก่ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ คือความเห็นผิดว่ามีตัวตนที่แท้จริง สอง วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย และหนทางการดับทุกข์ และ สาม สีลัพพตปรามาสะ คือความยึดมั่นถือมั่นในศีล และวัดปฏิบัติแบบผิดๆ หรือการยึดติดในรูปแบบพิธีกรรมอย่างงมงาย ฟังดูเป็นศัพท์ธรรมะที่อาจจะเข้าใจยากใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาถอดรหัสธรรมะที่ลึกซึ้งนี้ ให้ออกมาเป็นสัญญาณที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวัน เป็นห้าสัญญาณของการตื่นกลางจักรวาล ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้ และมันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง และคุณกำลังก้าวเข้าใกล้จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิต โดยที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย เรามาสำรวจไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีสัญญาณข้อไหนบ้างที่ตรงกับประสบการณ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมา มาเริ่มกันที่สัญญาณข้อที่หนึ่ง การลดลงของความยึดมั่นในตัวตน คุณเคยสังเกตตัวเองไหมคะ ว่าความรู้สึกเจ็บปวดเวลาถูกคนอื่นวิจารณ์ หรือความทุกข์เวลาสูญเสียของรักของหวง มันดูเหมือนจะเบาลงกว่าแต่ก่อนมาก ลองนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนสิคะ ตอนนั้นถ้ามีคนมาตำหนิเรื่องการแต่งตัวของเรา เรื่องหน้าตา ทรงผม หรือแม้กระทั่งการทำงานของเรา เราอาจจะรู้สึกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ รู้สึกเสียหน้า รู้สึกว่าตัวตนของเราถูกโจมตีอย่างรุนแรง คำพูดเหล่านั้นอาจจะวนเวียนอยู่ในหัวเราไปหลายวัน ทำให้เรานอนไม่หลับ กินไม่ได้ รู้สึกแย่กับตัวเองไปเลยใช่ไหมคะ หรือในเวลาที่เราทำของรักหาย เช่น โทรศัพท์มือถือแพงๆ หรือของขวัญจากคนพิเศษ เราจะรู้สึกทุกข์ร้อนใจมาก เหมือนโลกจะถล่มทลายลงมาตรงหน้า ความรู้สึกสูญเสียมันบีบคั้นหัวใจเราอย่างหนัก แต่พอมาถึงวันนี้ คุณอาจจะพบว่าเมื่อเจอสถานการณ์คล้ายๆกันนี้อีกครั้ง ปฏิกิริยาของใจคุณมันเปลี่ยนไป เมื่อมีคนวิจารณ์ คุณอาจจะแค่รับฟัง พิจารณาว่ามันเป็นจริงไหม ถ้าจริงก็เอาไปปรับปรุง ถ้าไม่จริงก็แค่ปล่อยผ่านไป ไม่ได้เก็บเอามาเป็นอารมณ์ร้อนรุ่มเหมือนเคย มันเหมือนมีระยะห่างเกิดขึ้น ระหว่างคำวิจารณ์กับความรู้สึกของเรา คุณเริ่มเห็นว่าคำพูดของคนอื่นก็เป็นแค่ความคิดของเขา ไม่ใช่ความจริงแท้เกี่ยวกับตัวเรา และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ได้มาลดทอนคุณค่าในตัวเราเลยแม้แต่น้อย หรือเมื่อคุณทำของหาย คุณอาจจะรู้สึกเสียดายอยู่บ้าน แต่มันไม่ได้ทุกข์ทุรนทุรายเท่าเดิม คุณยอมรับความจริงได้เร็วขึ้นว่า ของมันก็ต้องมีวันเสีย มีวันหายไปเป็นธรรมดา แล้วก็เริ่มคิดหาทางแก้ไขต่อไปอย่างมีสติ ปรากฏการณ์นี้ล่ะค่ะ คือสัญญาณของที่สักกายทิฏฐิ หรือความยึดมั่นว่ามีตัวกูของกูที่แท้จริงมันเริ่มคลายตัวลง ในทางพุทธศาสนา สักกายทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ฝังรากลึกที่สุดในใจของปุถุชนทุกคนค่ะ เราทุกคนถูกสอนมาตั้งแต่เกิด ให้เชื่อว่ามีฉันคนนี้อยู่จริงๆ เป็นแก่นกลางของทุกสิ่ง มีร่างกายนี้เป็นของฉัน มีความคิดนี้เป็นของฉัน มีความรู้สึกนี้เป็นของฉัน มีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นของฉัน มีทรัพย์สินเงินทองเป็นของฉัน พอเรายึดว่ามีฉันและของฉันที่เป็นแก่นสารถาวรแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งที่เรายึดว่าเป็นของฉันถูกกระทบกระเทือน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่แก่เจ็บป่วย คำวิจารณ์ที่ทำลายชื่อเสียง หรือทรัพย์สินที่สูญหายไป ฉันก็จะรู้สึกเจ็บปวดเป็นธรรมดา นี่คือที่มาของความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตคนเราเลยค่ะ แต่เมื่อปัญญาของคุณเริ่มเจริญขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นความจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน คุณจะเริ่มเห็นว่า ไอ้เจ้าตัวฉันที่เรายึดถือนักหนาเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นแค่การรวมตัวกันของส่วนประกอบต่างๆเท่านั้นเอง คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งส่วนประกอบแต่ละอย่างนี้มันก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตลอดเวลา ไม่มีอะไรเลยที่เป็นแก่นสารถาวรให้ยึดเป็นตัวตนได้จริงๆ เมื่อคุณเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ ไม่ใช่แค่คิดหรือจำมาพูดนะคะ แต่เป็นการเห็นจากประสบการณ์ตรงในชีวิตประจำวัน ความยึดมั่นในตัวตนมันจะค่อยๆลดลงไปเองโดยอัตโนมัติ คุณจะเริ่มมองตัวเองเหมือนเป็นนักแสดงที่กำลังเล่นบทบาทต่างๆในละครชีวิตเรื่องหนึ่ง บางวันก็เล่นบทร้องไห้ บางวันก็เล่นบทหัวเราะ บางวันก็เล่นบทโกรธ แต่ลึกๆแล้ว คุณรู้ว่าคุณไม่ใช่บทละครนั้น คุณเป็นเพียงผู้รู้ ผู้ดูที่เฝ้ามองการแสดงเหล่านั้นเกิดขึ้นและดับไปเท่านั้นเอง นี่ล่ะค่ะ คืออิสรภาพขั้นแรกที่พระโสดาบันได้สัมผัส เป็นความรู้สึกเบาสบาย จากการวางภาระหนักอึ้งที่เรียกว่า ตัวกูของกู ลงได้เป็นครั้งแรกในสังสารวัฏ ถ้าคุณเริ่มมีประสบการณ์แบบนี้แล้ว ก็ขอให้รู้ไว้เถอะค่ะ ว่าคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้วจริงๆ ต่อไปสัญญาณข้อที่สอง ความชัดเจนในสัจธรรม คุณจำความรู้สึกตอนที่เราเริ่มศึกษาธรรมะใหม่ๆได้ไหมคะ ตอนนั้นในหัวของเราคงเต็มไปด้วยคำถามมากมาย พระพุทธเจ้ามีจริงไหม นิพพานมีจริงหรือเปล่า ทำบุญแล้วได้บุญจริงเหรอ นั่งสมาธิแล้วจะช่วยให้พ้นทุกข์ได้ยังไง ทำไมต้องรักษาศีล กฎแห่งกรรมทำงานยังไงกันแน่ ความลังเลสงสัยเหล่านี้ในทางธรรมะเรียกว่าวิจิกิจฉาค่ะ มันเป็นเหมือนหมอกหนาทึบที่บดบังทัศนวิสัยของเรา ทำให้เรามองไม่เห็นหนทางข้างหน้าอย่างชัดเจน เราอาจจะลองปฏิบัติตามคำสอนดูบ้าง แต่ก็ทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆ เพราะใจมันยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีความกังขาอยู่ตลอดเวลาว่าทำไปแล้วจะได้ผลจริงเหรอ นี่เรามาถูกทางหรือเปล่า ความสงสัยแบบนี้มันบั่นทอนกำลังใจ และทำให้การปฏิบัติของเราไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรค่ะ หลายคนอาจจะพยายามแก้ความสงสัยนี้ด้วยความเชื่อ คือการพยายามบังคับตัวเองให้เชื่อตามๆกันไป เชื่อเพราะครูบาอาจารย์บอก เชื่อเพราะคนส่วนใหญ่เขาทำกัน แต่ความเชื่อแบบนี้มันไม่มั่นคงค่ะ พอเจออะไรมากระทบหน่อย หรือเจอใครที่คิดต่างมาตั้งคำถามแรงๆ ความเชื่อของเราก็อาจจะสั่นคลอนได้ง่ายๆ แต่สำหรับคนที่กำลังก้าวเข้าสู่กระแสแห่งธรรม สัญญาณที่ชัดเจนมากอย่างหนึ่งก็คือ หมอกแห่งความสงสัยนี้มันจะเริ่มจางลงไป และถูกแทนที่ด้วยความชัดเจนจากความเข้าใจ มันไม่ใช่การเชื่อแบบหลับหูหลับตานะคะ แต่มันเป็นศรัทธาที่เกิดจากปัญญาค่ะ เป็นความเชื่อมั่นที่เกิดจากการที่เราได้พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยประสบการณ์ของตัวเองโดยตรง ตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนคุณอาจจะสงสัยว่าการทำความดีและเว้นความชั่วมันจะให้ผลดีจริงๆเหรอ แต่พอคุณลองตั้งใจรักษาศีลห้าอย่างจริงจัง คุณก็เริ่มเห็นผลด้วยตัวเอง คุณพบว่าชีวิตมันสงบสุขขึ้น ปัญหาน้อยลง คนรอบข้างให้ความไว้วางใจมากขึ้น คุณไม่ได้เชื่อเรื่องศีลเพราะใครบอก แต่คุณเชื่อเพราะคุณเห็นผลของมันด้วยตัวเองแล้ว หรือเมื่อก่อนคุณอาจจะสงสัยว่าการเจริญสติ การภาวนา มันจะช่วยลดความทุกข์ได้ยังไง แต่พอคุณได้ลองฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ คุณก็เริ่มเห็นว่า เวลาที่ความโกรธเกิดขึ้น ถ้าคุณมีสติรู้ทัน ความโกรธนั้นมันจะดับลงเร็วขึ้นมาก มันไม่ลุกลามบานปลายไปเป็นการกระทำหรือคำพูดที่สร้างปัญหาตามมา คุณได้เห็นกระบวนการเกิดดับของอารมณ์ด้วยตาในของตัวเอง นี่แหละค่ะ คือการพิสูจน์สัจธรรม เมื่อคุณได้ชิมรสของธรรมะด้วยตัวเองแบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความลังเลสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มันจะหายไปเองโดยสิ้นเชิง คุณจะเกิดความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ว่าหนทางที่พระพุทธองค์ชี้ไว้ คือหนทางที่ถูกต้อง และเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง ความศรัทธาของคุณในตอนนี้จะไม่ใช่ศรัทธาที่ง่อนแง่นอีกต่อไป แต่จะเป็นอจละศรัทธา คือศรัทธาที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ใครจะมาพูดอะไร ใครจะมาตั้งคำถามอะไร ก็ไม่สามารถทำลายความเชื่อจากภายในของคุณได้อีกแล้ว เพราะคุณไม่ได้เชื่อ แต่คุณรู้และเห็นด้วยตัวของคุณเอง นี่คือการข้ามพ้นวิจิกิจฉาได้อย่างเด็ดขาด เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ปัญญาของคุณได้สว่างไสวขึ้น และคุณพร้อมแล้วที่จะเดินไปบนเส้นทางนี้อย่างแน่วแน่และมั่นคงค่ะ และนั่นก็นำเรามาสู่สัญญาณข้อที่สาม การไม่ยึดติดในรูปแบบ ในสังคมของเราเต็มไปด้วยพิธีกรรม ความเชื่อ และข้อปฏิบัติมากมายที่เกี่ยวข้องกับศาสนาใช่ไหมคะ การทำบุญตักบาตร การไปวัดในวันพระ การสวดมนต์บทนั้นบทนี้ การสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ การเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงาม และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชาวพุทธเรามาอย่างยาวนาน แต่สำหรับผู้ที่ปัญญาเริ่มแก่กล้าขึ้นแล้ว จะมีมุมมองต่อสิ่งเหล่านี้ที่เปลี่ยนไปค่ะ สัญญาณข้อที่สามนี้ก็คือการละวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปแบบ หรือที่ในทางธรรมะเรียกว่า สีลัพพตปรามาสะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าการไม่ยึดติดในรูปแบบไม่ได้หมายความว่าให้เราเลิกทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด หรือมองว่าพิธีกรรมเป็นเรื่องไร้สาระไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ แต่หมายถึงการที่เราเข้าใจถึงแก่นแท้ที่อยู่เบื้องหลังรูปแบบเหล่านั้น และไม่ยึดติดกับตัวรูปแบบภายนอกจนเกินไป
ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่ยังยึดติดในรูปแบบ อาจจะเชื่อว่าการทำบุญจะได้ผล ก็ต่อเมื่อต้องทำกับพระชื่อดังเท่านั้น ต้องใส่บาตรด้วยของดีๆ แพงๆเท่านั้น หรือต้องไปร่วมพิธีใหญ่ๆ ที่มีคนเยอะๆเท่านั้น ถึงจะได้บุญมาก พวกเขาอาจจะสวดมนต์เป็นนกแก้วนกขุนทอง โดยที่ไม่เข้าใจความหมาย หรืออาจจะรักษาศีลอย่างเคร่งครัด เพียงเพราะกลัวตกนรก แต่ไม่ได้ทำออกมาจากความเข้าใจในคุณค่าของศีลจริงๆ นี่คือตัวอย่างของการยึดติดในรูปแบบ หรือศีลพตปรามาสะค่ะ คือการทำตามๆกันโดยขาดปัญญา ขาดความเข้าใจในแก่นสารที่แท้จริง แต่เมื่อคุณเริ่มตื่นขึ้น คุณจะมองทะลุเปลือกนอกเหล่านี้เข้าไปเห็นหัวใจของการปฏิบัติ คุณจะเข้าใจว่า หัวใจของการทำบุญไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของวัตถุทาน แต่อยู่ที่เจตนาที่สละออก และความบริสุทธิ์ของจิตใจ ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ การให้ข้าวสุนัขจรจัดด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา อาจจะได้อานิสงส์มากกว่าการถวายเงินล้านเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองก็ได้ หัวใจของการสวดมนต์ไม่ได้อยู่ที่ความถูกต้องของสำเนียง หรือความยาวของบทสวด แต่อยู่ที่การน้อมใจระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย และพิจารณาความหมายของบทสวดนั้นด้วยกัน หัวใจของการรักษาศีลไม่ได้อยู่ที่การท่องข้อห้ามต่างๆ ได้อย่างขึ้นใจ แต่อยู่ที่การมีหิริโอตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ จนไม่คิดจะเบียดเบียนใคร เมื่อความเข้าใจนี้เกิดขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่ทำบุญเป็นและปฏิบัติธรรมเป็นอย่างแท้จริง คุณอาจจะยังคงเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆเหมือนเดิม แต่ใจของคุณจะแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง คุณจะมองว่าพิธีกรรมเหล่านี้เป็นเพียงอุบายหรือเครื่องมือที่จะช่วยน้อมนำใจของเราให้เข้าสู่กุศล แต่ไม่ใช่เป้าหมายในตัวเอง คุณจะให้ความสำคัญกับคุณภาพของจิตใจมากกว่ารูปแบบของการกระทำ คุณจะรู้ว่าการนั่งสมาธิเพียง ห้า นาทีโดยจิตที่สงบและตั้งมั่น มีคุณค่ามากกว่าการนั่งหลับเป็นชั่วโมงชั่วโมง คุณจะรู้ว่าการพูดความจริงด้วยใจที่เมตตา เป็นการรักษาศีลที่มีค่ายิ่งกว่าการนิ่งเงียบเพราะความกลัว การเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้คือการปลดแอกตัวเองออกจากความเชื่อที่งมงาย และก้าวเข้าสู่การปฏิบัติธรรมด้วยปัญญาอย่างแท้จริง เป็นการละวางสังโยชน์ข้อที่สาม คือศีลพตปะรามาสะ ได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
และเมื่อคุณละสังโยชน์ทั้งสามข้อนี้ได้แล้ว สิ่งที่จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติก็คือ สัญญาณข้อที่สี่ การมองเห็นไตรลักษณ์ในชีวิตประจำวัน คำว่าไตรลักษณ์หรืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นหัวใจของคำสอนในพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ค่ะ ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆ ก็อาจจะเคยได้ยิน ได้อ่าน ได้ท่องจำคำเหล่านี้กันมาบ้าง เราอาจจะรู้ในระดับความคิดว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ ทุกขัง และทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน อนัตตา
แต่การรู้ในระดับความคิดกับการเห็นในระดับของจิตใจนั้น แตกต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนะคะ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็ต่อเมื่อเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิต เช่น การสูญเสียคนที่รัก การเจ็บป่วยหนัก หรือการล้มละลายทางธุรกิจ แต่สำหรับผู้ที่ดวงตาเห็นธรรมได้เปิดออกแล้ว พวกเขาจะไม่ได้เห็นไตรลักษณ์แค่ในเหตุการณ์ใหญ่ๆอีกต่อไป แต่จะสามารถเห็นความจริงเหล่านี้ฉายชัดอยู่ในทุกๆขณะของชีวิตประจำวันเลยค่ะ คุณจะเริ่มเห็นอนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ในแก้วกาแฟร้อนๆที่ค่อยๆเย็นลง ในดอกไม้ที่บานสะพรั่งในตอนเช้า แล้วก็เริ่มเหี่ยวเฉาในตอนเย็น ในความสุขที่เกิดขึ้นตอนได้กินของอร่อย แล้วก็จางหายไปเมื่อกินเสร็จ ในความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัว แล้วก็ดับไป คุณจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สิ่งของ อารมณ์ ความคิด ไปจนถึงร่างกายของเรา ล้วนแล้วแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งความเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเลยที่คงทนถาวร และเมื่อเห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆเข้า คุณก็จะเริ่มเห็นทุกขัง หรือสภาวะที่ทนอยู่ได้ยาก ความเป็นทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงนั้น คุณจะเห็นว่าการพยายามจะยึดถือสิ่งที่มันไม่เที่ยงเอาไว้ คือบ่อเกิดของความทุกข์ การอยากให้ความสุขคงอยู่ตลอดไป การไม่อยากให้ความทุกข์เกิดขึ้น การไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากตาย ความปรารถนาที่สวนทางกับความจริงเหล่านี้แหละ คือตัวการที่สร้างความบีบคั้นให้กับจิตใจของเรา และท้ายที่สุด เมื่อเห็นอนิจจังและทุกขังอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ปัญญาก็จะพัฒนาไปสู่การเห็นอนัตตา หรือความเป็นอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คุณจะเห็นว่าในเมื่อทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และไม่สามารถควบคุมบังคับได้ แล้วเราจะไปยึดถือว่าสิ่งไหนเป็นตัวเราหรือของเราได้อย่างแท้จริงล่ะ ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราจริง มันแค่ยืมธรรมชาติมาใช้ชั่วคราวแล้วก็ต้องคืนไป ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ก็ไม่ใช่ของเราจริง มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป การเห็นไตรลักษณ์ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ไม่ใช่การเห็นด้วยความเศร้าสร้อยหดหู่นะคะ ตรงกันข้ามเลยค่ะ มันคือการเห็นด้วยใจที่ยอมรับความจริง เป็นการเห็นที่นำมาสู่ความปล่อยวาง และความสงบเย็น เมื่อคุณเห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ใจของคุณจะไม่หวั่นไหวไปกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆอีกต่อไป
ได้ลาภมาก็ไม่ดีใจจนเหลิง เสื่อมลาภไปก็ไม่เสียใจจนฟูมฟาย เพราะรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคุณเห็นว่าการยึดถือคือความทุกข์ คุณจะค่อยๆคคลายความยึดมั่นในสิ่งต่างๆลง ใจจะเบาสบายขึ้น ไม่ต้องคอยแบกความคาดหวังหนักอึ้งเอาไว้อีกต่อไป และเมื่อคุณเห็นว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน อีโก้หรือความเป็นตัวกูของกู มันจะเล็กลงไปเรื่อยๆ ความขัดแย้งกับผู้คนก็จะน้อยลง เพราะไม่มีตัวกูที่จะต้องไปปกป้องหรือเอาชนะใครอีกแล้ว นี่คือสภาวะจิตของผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ เป็นการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับกฎของธรรมชาติทำให้จิตใจเป็นอิสระจากความผันผวนของโลกได้อย่างน่าอัศจรรย์ และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณได้ก้าวเข้าสู่กระแสแห่งอริยมรรคแล้วนั่นเอง มาถึงสัญญาณข้อสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นข้อที่น่าตื่นเต้น และชัดเจนที่สุดสำหรับใครหลายๆ คนค่ะ สัญญาณข้อที่ ห้า ประสบการณ์คลี่คลายหรือหลุดพ้นอย่างฉับพลัน สัญญาณสี่ข้อแรกที่เราพูดกันมานั้น อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนน้ำที่ค่อยๆซึมลงไปในดิน แต่สัญญาณข้อที่ ห้า นี้มักจะมาในรูปแบบของประสบการณ์ที่ปุบปับ ฉับพลัน และเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยทีเดียวค่ะ มันคือโมเมนต์ที่จู่ๆคุณก็รู้สึกโล่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนปมเชือกที่เคยผูกแน่นอยู่ในใจมานานหลายปี มันคลายตัวออกเอง หรือเหมือนแบกเป้หนักอึ้งไว้บนหลังมาตลอดชีวิต แล้วจู่ๆเป้ใบนั้นมันก็หายวับไปกับตา เราขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ สมมุติว่าคุณเคยเป็นคนขี้โกรธมาก ใครทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อย ก็พร้อมจะระเบิดอารมณ์ออกมาทันที คุณพยายามหาวิธีจัดการกับความโกรธมาสารพัด ทั้งนับหนึ่งถึงสิบ ทั้งพยายามคิดในแง่ดี แต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่คุณกำลังจะโกรธเหมือนเคย จู่ๆ มันก็มีความรู้บางอย่างผุดขึ้นมาในใจ คุณอาจจะเห็นต้นตอของความโกรธว่ามันมาจากความคาดหวังของคุณเอง หรือเห็นว่าความโกรธมันเป็นแค่พลังงานร้อนๆ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนของคุณ และในวินาทีที่เห็นนั่นเอง ความโกรธที่เคยรุนแรง มันก็สลายหายไปเฉยๆเลยค่ะ ไม่ใช่การกดข่มนะคะ แต่มันหายไปจริงๆ เหมือนมันไม่มีอยู่ตั้งแต่แรก ความรู้สึกโล่งใจและสงบอย่างประหลาดจะเข้ามาแทนที่ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง คุณอาจจะมีความทุกข์ฝังใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมานานมาก อาจจะเป็นความเสียใจจากการสูญเสีย ความรู้สึกผิดในอดีต หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต คุณแบกความทุกข์ก้อนนี้ไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา มันทำให้ชีวิตของคุณหม่นหมองและไม่มีความสุข แต่แล้วในเช้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าความทุกข์ก้อนนั้นมันเบาลงอย่างน่าประหลาดใจ หรือบางทีมันอาจจะหายไปเลย คุณไม่ได้พยายามจะลืมมันนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าจิตใต้สำนึกของคุณได้ยอมรับและปล่อยวางเรื่องนั้นไปแล้วโดยสมบูรณ์ คุณมองย้อนกลับไปที่เรื่องเดิม แต่ความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดมันไม่มีอีกต่อไปแล้ว เหลือเพียงความทรงจำที่ว่างเปล่าและความเข้าใจ ประสบการณ์คลี่คลายหรือหลุดพ้นอย่างฉับพลันแบบนี้แหละค่ะ คือผลพวงจากการที่ปัญญาของคุณได้ทำงานอย่างเต็มที่ จนสามารถตัดสังโยชน์หรือกิเลสบางอย่างให้ขาดสะบั้นลงไปในชั่วขณะจิตเดียว มันเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่ามรรคจิตเกิดขึ้น เป็นการประหารกิเลสอย่างเฉียบพลัน และเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังมาก จนสามารถเปลี่ยนมุมมองและวิถีชีวิตของคุณไปได้อย่างสิ้นเชิง คนที่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้ จะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่า มีบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ และจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอให้รู้ไว้ว่านั่นเป็นนิมิตหมายอันดีงามอย่างยิ่งค่ะ มันคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่บ่งบอกว่าการเดินทางของคุณกำลังคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว และประตูสู่ความพ้นทุกข์กำลังจะเปิดออกต้อนรับคุณแล้ว และมาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังทั้ง ห้า สัญญาณนี้ไปแล้ว สัญญาณของการลดลงของความยึดมั่นในตัวตน สัญญาณของความชัดเจนในสัจธรรม สัญญาณของการไม่ยึดติดในรูปแบบ สัญญาณของการเห็นไตรลักษณ์ในชีวิตประจำวัน และสัญญาณของประสบการณ์ที่คลี่คลายอย่างฉับพลัน หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกตื่นเต้น และอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่ช้าก่อนค่ะ จุดนี้สำคัญมากนะคะ พระพุทธเจ้าทรงเตือนเสมอว่า การยึดมั่นว่าเราบรรลุธรรมแล้ว ก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งเช่นกัน เป็นมานะหรือความถือตัวถือตนนั่นเองค่ะ แท้จริงแล้ว สัญญาณทั้งห้าข้อนี้ไม่ได้มีไว้ให้เราเอามาเป็นใบประกาศนียบัตรว่าเราได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะคะ แต่มันคือเครื่องบ่งชี้หรือแผนที่ที่กำลังบอกเราว่าการตื่นรู้กำลังเริ่มต้นขึ้นในตัวคุณแล้วจริงๆ มันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้วนะ ปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถอะ มันคือจุดหักเหที่ทำให้คุณมองโลกและชีวิตในมุมที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยมองโลกผ่านแว่นตาของกิเลสและความไม่รู้ คุณกำลังจะเริ่มมองโลกผ่านเลนส์ของปัญญาและความจริง ความจริงที่ถูกเปิดเผยในวันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งนี้ไม่ได้ถูกจำกัดไว้สำหรับคนพิเศษ พระอริยเจ้า หรือผู้ที่บำเพ็ญบารมีมามากมายเท่านั้นนะคะ แต่มันคือศักยภาพที่มีอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคน มันอาจจะกำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ กับใครบางคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ อาจจะเป็นคุณครู คุณหมอ พนักงานออฟฟิศ พ่อค้าแม่ค้า หรือใครก็ตามที่กำลังใช้ชีวิตธรรมดาดา แต่มีหัวใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ดังนั้นหากคุณเริ่มสัมผัสได้ถึงสัญญาณเหล่านี้ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะแค่ข้อเดียว สองข้อ หรือทั้งห้าข้อ ขอจงอย่าได้สงสัยในตัวเองเลยค่ะ แต่จงมีกำลังใจและเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางแห่งสติและปัญญานี้ หากคุณสัมผัสได้ถึงสัญญาณเหล่านี้ จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ นี่คือการเดินทางอันน่าทึ่ง สู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งในชีวิต การเดินทางที่ผู้มีปัญญาทั้งหลายได้เคยเดินผ่านมาแล้ว และคุณก็กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันนั้น ถ้าเรื่องราวนี้วันนี้โดนใจคุณทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ หรือชวนให้ขบคิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อปัญญาความสว่างนี้ไปให้กับเพื่อนๆ และคนที่คุณรักนะคะ และที่สำคัญช่วยแสดงความคิดเห็นบอกเราหน่อยค่ะ ว่าคุณเคยมีประสบการณ์ตรงกับสัญญาณข้อไหนบ้าง หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวในวันนี้ การแบ่งปันประสบการณ์ของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ